สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะพาผู้ชมมาชมจิตรกรรมฝาผนังนะครับนะของวัดป่าเรไรนะครับนะ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นจุดกำเนิดของขุนช้างขุนแผนนะครับนะ ก็จะเป็นจิตรกรรมฝาผนังนะครับนะยาวไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะ พาท่านผู้ชมไปชมในแต่ละช่องของจิตรกรรมฝาผนังนะครับแล้วก็จะให้ท่านผู้ชมได้รู้ประวัติความเป็นมาขุนช้างขุนแผนแล้วก็วัดป่าเรไรนะครับก็เดี๋ยวไปติดตามกันได้แล้วนะครับ
กำเนิดขุนช้างขุนแผน มาข้าจะกล่าวบทไปถึงขุนศรีวิชัยคนขยัน เป็นนายกรมช้างกองนอกนั้น บ้านอยู่สุพรรณพารา เป็นเศรษฐีมีทรัพย์นับร้อย บ่าวไพร่ใหญ่น้อยก็หนักหนา ได้นางเทพทองเป็นภรรยา อยู่ท่าสิบเบี้ยเมืองสุพรรณ ตอนถวายตัวขุนช้าง ครานั้นพระองค์ผู้ทรงเดช ทอดพระเนตรเห็นดอกไม้ธูปเทียนถวาย ทั้งขุนศรีวิชัยกับลูกชาย แย้มพระโอษฐ์อภิปรายประพาสมา ฮ่าเฮ้ยไอ้ขุนศรีวิชัย นั้นมึงพาลูกใครเข้ามาหวา ดูหัวดูหน้าสมเพชเวทนา เป็นเชื้อวงพงศาของผู้ใด หรือลูกหลานหวานเครือของมึงเอง หัวร้านโจ้งเหม่งไม่เอาส่ำได้ จะเอามาให้กูหรือว่าไร มีธูปเทียนดอกไม้ใส่พานมา ขุนไกรต้องโทษประหารชีวิต ครานั้นพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ กริ้วโกรธตระพิษเพลิงไหม้ ดังลมการพานพัดขัดพระทัย ไขพระสุรเสียงประเปรี้ยงมา เมเมดู คู่อ้ายขุนไกร แทงกระบือน้อยใหญ่เสียหนักหนา แกล้งแทงเล่นกูเห็นอยู่ต่อตา จนแตกหนีเข้าป่าพนาไร เหวยเหวยเร่งเร็วเพชฌฆาต ฟันให้หัวขาดไม่เลี้ยงได้ เสียบใส่ขาหยั่งขึ้นทางไว้ ลิบสมบัติค่าไถ่อย่าได้ช้า ตอนนางทองประสีพาพายแก้วหนีไปอยู่เมืองกาญจนบุรี จะกล่าวถึงพายแก้วแววไว เมื่อบิดาบรรลัยแม่พาหนี ไปอาศัยอยู่ในกาญจนบุรีกับนางทองประสีผู้มารดา อยู่มาจนเจ้าเจริญวัย อายุนั้นได้ถึง15 ไม่วายคิดถึงพ่อที่มรณา แต่นึกตึกตรามากกว่าปี อยากเป็นทหารชาญชัย ให้เหมือนพ่อขุนไกรที่เป็นผี จึงอ้อนวอนมารดาได้ปราณี ลูกนี้จะใคร่รู้วิชาการ ตอนนางทองประศรีพาเณรแก้วกลับสุพรรณ ครั้นตระเตรียมสำเร็จเสร็จการ พากันออกจากบ้านเขาชนไก่ ตัดทุ่งมุ่งตรงเข้าพงไพร 3 วันทันใดถึงสุพรรณ จึงแวะเข้าวัดป่าเลไล ตรงไปยังกุฏิขัวมีนั้น ทองประศรีกราบการสมภารพลัน ดิฉันมิได้มาหาคุณเลย ขัวมีดีใจหัวเราะร่า ไม่เห็นหน้าหลายปีสีกาเหวย เณรนี้ลูกใครไม่คุ้นเคย ทองประศรีว่าคุณเอ๋ยลูกฉันเอง ตอนนางพิมพ์ใส่บาตรเณรแก้ว สายทองเตือนน้องให้ลงไป นางพิมพิราไรประคองขัน แอบหลังบังวุ่นพัลวัน พลันพลันก้าวลงบันไดไป ทรุดนั่งตั้งขันลงวันทา ไม่อาจแลดูหน้าเจ้าเณรได้ เทปลาคร่ำขันประหวั่นใจ บุหรี่ใส่ป่นปลาทั้งหมากพลู ก้มหน้าขึ้นมาบนบันได อกใจสะอึกสะเทือนอยู่ ครั้นถึงหอนั่งบังประตู นางสายทองเหลียวดูไม่มีใคร กระซิบเณรเพลแล้วอย่าบ่ายนัก จะพาพิมพ์น้องรักออกไปไร่ รีบไปวัดวามาไวๆ ไหนเล่าเจ้าเณรเอาเงินมา อย่าลืมติดตามคลิป EP 182 ตอนนางพิมพ์เปื้องสไบถวายกัณฑ์เทศน์ให้กับเณรแก้วนะครับ ในช่อง Chaiya Tibthaisong